สวัสดีค่ะทุกคน โอ้วันนี้นะคะ มาจ้าขณะนี้นะคะ แสงแดดแผดส่องหน้าเลยนะคะ คิดซะว่าวันนี้มีสปอตไลท์ส่องหน้านะคะ วันนี้นกจะมีอะไรมานำเสนอท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะ เป็น เป็น มากินค่ะ มากิน ก็เป็นขนมของสกอตแลนด์นี่แหละนะคะ ที่นกได้นำเสนอไปแล้วคราวก่อนนะคะ เป็นขนมของ Tunnock's นะคะ Tunnock's แต่ว่าเป็นคนละรสชาติ Tunnock's wafer wafer นะคะนี่ ว้าว คราวที่แล้วเป็นสีแดงเนาะ อันนี้เป็นรสอะไร แต่อันนั้นเป็นช็อกโกแลตธรรมดา อันนี้เป็น dark dark chocolate นะคะ ช็อกโกแลตมืด <laughs> ช็อกโกแลตดำนะมาแกะกันเลยเนาะในหนึ่งแพ็คนี้นะคะ ราคาเท่าไหร่นะ ก็ประมาณสองปอนด์นะคะ หนึ่งร้อยบาท ตีซะ <laughs> มือน้อยมือใหญ่มาอีกแล้ว เรื่องกินนี่ไม่เคยได้เลยนะคะเนี่ย อ่ะ ก็ในหนึ่งแพ็คก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อันนะคะ <laughs> เด็กหยิบไปได้หนึ่งอันเสียงหัวเราะ น่าเกลียดมากเลย อ้าวมากินกันเลย ไม่ช้าไม่ได้ ช้าไม่ได้นะคะ เดี๋ยวไม่ได้รีวิว นี่นะคะ ข้างในก็จะเหมือนหน้าหน้าซองเลยนี่
No.
บริษัทนะคะทำของ Tunnock's นะคะ
Yeah.
Tunnock's ก็จะเป็น
Hana.
ขนมที่มีชื่อเสียงในสกอตแลนด์นะคะ
Dark chocolate coated caramel wafer biscuit.
ใช่ ก็เป็นช็อกโกแลตคาราเมลเหมือนเดิมนี่แหละ แต่ว่าเปลี่ยนเป็น dark chocolate นะคะ ไหมคะ เขาก็จะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมาเรื่อยเลยนะคะ แบบให้มันแตกต่างเนาะ แค่นี้ กินที่นี่ไม่ค่อยละลาย เพราะว่าอากาศมันเย็นนะคะ แต่ว่าตอนนี้นั่งอยู่กับแดด นกก็จะรีบทานให้ทุกคนดูนะคะ อืม นะคะ เป็นชั้น ชั้นเลย เห็นชั้นคาราเมลไหมคะ อืม อื้อฮือ คือกัดเข้าไปมันจะไม่ได้กรอบกรึบอย่างนั้นนะคะ มันจะนิ่มแบบนี้ลงมา มันเหนียวอะ ว่าง่ายๆนะคะ มันเหนียว
Sorry.
อืม
Yeah.
Can I get a have this? Caramel waffle biscuit.
Wafer biscuit.
Wafer biscuit, I thought. Mm, wafer biscuit. Wafer biscuit. Wafer biscuit.
จะหมดแล้วนะคะ ปกตินกก็ไม่ค่อยชอบช็อกโกแลตแล้วก็ไม่ค่อยชอบอะไรที่มันหวานเกินไปนะคะ แต่นี่ก็กินเกือบหมดทั้งอันแล้วค่ะ พอได้ มันรู้สึกไม่หวานเกินไปนะ ถ้าพูดถึงกินกับกาแฟดำแล้วก็ชาที่ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ มัน work มากเลย
น้อง
เนาะ กินคู่กันนะคะ อืมอืม อืม อืม คำสุดท้าย อืม หนึบมากเลย หนึบหนึบนึบนึบหนึบหนึบหนึบนึบนึบหนึบหนึบหนึบนึบนึบหนึบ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 หนึบอื้อหือ
It's like they're going for skiing.
Oh, who?
ก็นกก็อิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปกินน้ำก่อนนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะอร่อยไปกับนกด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้นกลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย